จริงๆคนพม่าอย่างที่เราทราบนะครับเออก็ไม่ค่อยอยากจะพึ่งพาใครเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างรัก อิสระนะครับแล้วก็ มีอดีตที่ขื่นขมนะครับจากการเป็นอาณานิคมของอังกฤษซึ่งเอาเขาไปอยู่ภายใต้การปกครองของอินเดียอีกชั้นหนึ่งนะครับตอนหลังการพึ่งพาทางเศรษฐกิจกับจีนก็ทำให้เขามีปัญหาเยอะนะครับแต่จีนเองเนี่ยอย่างที่คุณพัชระพูดเนี่ยนะครับตื่นตัวมาหลายสิบปีแล้วก็เลยเข้าไป
ครับ
นะครับตามพรมแดนนะครับแล้วก็ไปสถาปนาแนวป้องกันด้วยใช้วิธีทางการการค้าก็ดีวางกำลังของตัวเองไว้ประชิดพรมแดนก็ดีจัดระบบด่านซึ่งดีกับเรานะครับเยอะเลยคนไทยก็ไหลไปทำงานที่นั่นเยอะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีเป็นเหมือนกับรัฐกันชนสมัยใหม่ครับคุณพัชระครับ
ใช่ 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 อะฮะ
ก็ก็ถือว่าสำเร็จแล้วแล้วก็ตอนนี้เขาก็มีอิทธิพลมากนะครับ ในบริเวณพื้นที่แถวรัฐฉานนะครับแล้วก็รัฐ ที่ติดกับอินเดียนะครับซึ่งอินเดียเองก็ทำแบบเดียวกัน นะครับก็เข้าไปสถาปนาแนวป้องกันนะครับเมื่อก่อนเราก็เคยถูกมองจากนักวิชาการว่าเราก็มีนโยบายรัฐกันชนนะครับแต่ตอนนี้เราเราไม่ได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ครับ
สุ่มเสี่ยงต่อความอ่อนไหวความเปราะบางมากขึ้นแต่ใช่ครับตรงนั้นเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์นะครับต้องลงทะเลต้องเข้าสู่มหาสมุทรอินเดียเส้นทางสายใหม่
ครับ
ทางบกทางทะเลและอเมริกันก็ดึงอินเดียเข้ามาร่วม วงไพบูลย์สู้กับจีนในภูมิภาคที่อินเดียและอเมริกันตั้งชื่อใหม่โดยญี่ปุ่นนะครับโดยชินโซอาเบะที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยว่าเป็นภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ก็หมายความว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่สำคัญ
ฮะ
สหรัฐอเมริกาก็กำลังจะเปิดฐานทัพเรือใหม่นะครับในบริเวณมหาสมุทร อินเดียไม่ไม่ใช่ฐานใหม่ฐานเก่าเดิมแต่เขาจะขยายเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับจีนก็ต่อต่อ จีนก็ต่อท่อลงทะเลครับ ผ่านผ่านพม่าผ่านปากีสถานของปากีสถานเนี่ยก็เสร็จแล้ว
เออ
นะครับลงไปเยอะ
เออ
ของศรีลังกาเนี่ยก็เข้าไปบริหาร พื้นที่ท่าเรือสนามบินแล้วเพราะว่าเขาล้มละลายกู้เงินจากจีนแล้วบริหารไม่ได้เรื่องเหล่านี้ทำให้อเมริกันก็ยิ่ง
ครับ
ตื่นตัวแล้วก็พยายามเข้ามาเพื่อที่จะสกัดไม่ให้อิทธิพลจีนไปไกลกว่านี้อันนี้ก็เป็น
ครับ
ตัวแทน ของความขัดแย้งของมหาอำนาจนะครับที่ที่เราเห็นครับ